โอเคทุกคนฝนตกแล้วผมต้องรีบไปแล้วนะครับ ฝนตกแล้ว ต้องรีบลงจากเขา เดี๋ยวลื่น
เอาถุงยางไหมลูก
โอ้ฝนตก อืมฝนตกกลัวกล้องเปียก
ครับกล้องเปียก
มีช่องอะไรเนี่ย
อะไรนะครับ
ยูทูบเหรอ
ใช่ครับอาจจะดูทูเลย
ช่องอะไรอะลูกอะไรแม่
ช่องTEE TADEO ครับแต่ว่าใช่ครับช่อง อันนี้แป๊บนึงนะครับ ผมมาเที่ยวเล่นครับก็เลยแวะแวะแวะขับมาดูเพราะว่าอยากเห็นอะไรยังไงเพราะว่าไปถ้ำนาคาแต่ว่ามันน่าจะดึกแล้วก็ไม่ไม่กล้าขึ้น
อื ม ค่ะถ้าถ้าเลยบ่ายสองเขาน่าจะปิดแล้วลูกแล้วเมื่อคืนนี้ก็มีคนหายเขาเพิ่งตามเจอห
มันเริ่มมืด ใช่ครับ อ้าวเหรอัครับ
วหน้าอุทยานเพิ่งคุยกับแม่เมื่อกี้นี่
อ้าวเหรอครับทำไมถึง
คนหลงไปอีกฝั่งหนึ่ง เขาขึ้นไปหาของป่าแล้วเขาไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วเจ้าหน้าที่จากถ้ำนาคานี่ก็ต้องเดินลัดไปฝั่งข้างบนหาเพิ่งเจอกันเมื่อตอนบ่ายสองโมงเนี่ยค่ะ
อืม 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 อ้าวเหรอครับ
ใช่
ผมก็เลยแบบขับมาดูก่อนเพราะว่าเพิ่งผมเพิ่งมาถึงนี่แหละผมก็เลยแบบเห็นมีซอยวัดผมก็เลยลองเลี้ยวเข้ามาดูใช่
ที่นี่แหละดั้งเดิม
อ้าวเหรอครับนี่แหละครับ
นี่แหละวัดดั้งเดิมนี่ทางดั้งเดิมของภูลังกา
อืม อ๋อไอทางขึ้นใช่ไหมที่เขาปิดใช่ไหมครับ
หนูลองไปดู YouTube เอ่อ ปีนั้นน่ะ
นี่ครับนี่ช่องผมที่ที่ผม
อืม
ครับช่องไม่ไม่ได้ดังหรอกแม่ <laughs> เพิ่งเพิ่ง
ไม่แน่นะลงของปู่น่าจะดัง
ครับสาธุ
น่าจะดังเพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานแม่เพิ่งไปเห็นที่เขาขึ้น ที่เขามามาเปิดไอ เนี่ยเรื่องเล่าเรื่องเก่าบันไดของเก่าของถ้ำชัยมงคล
อืม ใช่ผมเห็นทางอยู่แต่ว่าเขาปิดแล้วเอ้ยเสียดายจังอ๋อแต่ก่อนเขาขึ้นทางนี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ แต่ก่อนเขาขึ้นฝั่งนี้ค่ะ
อืม
แล้วบันไดมันมีอะไรมีภาพเก่ามีอะไรอยู่อยู่ในตรงไอ อยู่ในตรง ของเรื่องเก่าของ YouTube อันเนี้ยหนูลองไปถ่ายดู
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ครับเดี๋ยวผม
แล้วไปดู ใน TikTok อ่ะ
ครับเดี๋ยวผมลองไปฟังดู
มันมีคนเข้าไปไม่เยอะหรอกแต่
อืม
แต่มันบันไดของฝั่งนี้เลยหนูจะได้ความที่
อ๋อ
ตอนยังไม่ดังแต่ก่อนเขาก็เก็บเงินตรงเนี้ยให้คนขึ้นฝั่งเนี้ยเนี่ยแต่ก่อนตรงนี้มันเป็นเต็นท์มันมีมันมีอยู่ใน
อืมอืม ครับ
YouTube เลยแล้วลานแรกลานอะไรตอนนั้นเขายังไม่เปิดไงฝั่งนู้นอ่ะแต่เขาก็เอารูปเก่ามาบอกว่าเออถ้าใครอยากจะขึ้นใกล้ที่สุดก็คือเส้นทางมันมีอยู่สองเส้นทางที่จะขึ้นภูลังกาคือวัดถ้ำชัยมงคลกับทางตาดวิมานทิพย์
อืม อ๋อ ครับ อื
แต่จริงๆแล้วอ่ะวัดถ้ำชัยมงคลเราอ่ะด้านบน
ม ก็คือ อ๋ออ๋อด้านบน
แต่เราถูกย้ายมาลงข้างล่างเจดีย์ที่หนูเห็นกันที่ถ้ำนาคาน่ะเจดีย์หลวงปู่เสาหลวงปู่วังคือวัดถ้ำชัยมงคลเป็นคนสร้าง
อ๋อ อ๋อก็คือ
ครูบาวังเป็นคนสร้าง
อ๋อ
แต่ก่อนเหล็กหรือว่าสลิงที่จะโยนไปอ่ะหนูเห็นต้นไม้ใหญ่ไหม
ครับครับ
จะบกอ่ะหนองจะบกต้นจะบกใหญ่แต่ก่อนเขายิงสลิงจากเนี้ยขึ้นข้างบน
ครับ ครับ ขึ้นไปนู่นอ๋อ
เพื่อที่จะขนของขึ้นไปสร้างบันไดบันไดพญานาคของ ของถ้ำนาคาที่จากจากบันไดสวรรค์ที่จะขึ้นไปเจดีย์ภูวังก็เป็นช่างเดียวกันกับสององค์พญานาคเนี่ย
อืม
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทางดั้งเดิมมันเป็นทางแรกเป็นวัดถ้ำชัยมงคลก็เป็นหลวงปู่วังเป็นคนตั้งแต่ถ้าแต่ทีเนี้ยอุทยานเบี่ยงไปใช้ฝั่งนู้น
อ๋อ ครับ อืมก็คือทางนี้คือห้ามขึ้นแล้วใช่ไหมแม่
เขาปิดเลยนี่เขาปิดตรงที่หนูเห็น
ก็สุดสุดท้ายก็อ๋อคืออนาคตอนา
ที่แรกอะอยากไปผาขาว
อนาคตก็คือก็ก็ก็มีสิทธิ์เปิดไหมหรือไม่ไม่มี
แม่ว่าตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็กำลังจะผลักดันอยู่นะแต่ดูก่อน
อืม
เพราะว่าทุกคน
ผมเสียดายผมผมเห็นทางอยู่
ทุกคนนะอยากมาขึ้นฝั่งนี้ทุกคนเพราะว่ามันเป็นทางทางเดิมทางดั้งเดิม
ใช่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 
แล้วก็มันใกล้กว่ากันด้วยหนูขึ้นไปแค่แปดร้อยห้าสิบเมตรฝั่งนู้นนะสองกิโล
ใช่ใช่ โอ้โห
หนูใช้เวลาขึ้นลงแค่หนึ่งชั่วโมง
อ่าอ่า
ฝั่งนู้นนะสองชั่วโมงหนูขึ้นไปน่ะ
โอ้
ถึงเขาจะบอกว่าบันไดชันบันไดอะไร เนี่ยบันได
ไหนแม่
บังเอิญแม่ก็เพิ่งไปค้นเห็นภาพมา
อ๋อ รูปแต่ก่อนใช่ไหมครับ
เนี่ยแต่ก่อนวัดถ้ำชัยมงคลแต่ก่อน
อืม
นี่ที่สร้างที่แม่สร้างองค์ปู่องค์ย่ากัน
อืม
เนี่ยแต่ก่อนตรงนี้ ที่แม่ที่แม่เดินแต่บันไดแม่เห็นอยู่
ครับอืม
ตอนนั้นเห็นอะไรบ้างเนี่ยภาพเก่ายังมีอยู่เลย
อ๋อ
ศาลาเก่าแต่ก่อนลง
อืม
เนี่ยตรงนี้แต่ก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะนี่
ครับอืม
เนี่ยอันนี้แม่ก็ทำใหม่ทำศาลาทำอะไรขึ้นมาใหม่นี่ทางเก่าที่เขาปิดไว้
ครับ อืมเดี๋ยวผมดูหน่อยแม่
อืม
โอ้เสียดายจังอ่ะ
นี่บันไดเก่าที่แม่พากันไปนี่มันมันจะยาว
อ๋อ ก็คือทางนี้ใช่ใช่ไหมแม่อ๋อ
ทางนี้เลยนี่ของนี่เลย ที่โดนทุบที่โดนไอ้
อืมโดนปิดใช่ไหมครับอืม
เนี่ยโดนปิดไป สายแผ่นอยู่แม่สงสัยแม่ดอกไม้เอาออกเนี่ยแม่มาอยู่ตั้งแต่ยังไม่สร้างถนนยังไม่สร้าง
อืม อันนี้โดนปิดนานยังครับแม่
ปิดเมื่อห้าปีที่แล้ว
ห้าปีที่แล้ว
ใช่
แล้วแล้วถ้ำนาคานี้ที่ที่ที่ทำไมถึงถึงได้ดังขึ้นมาครับแม่
ถ้ำนาคาเหรอก็เป็นเหมือนกับข้างบนมันจะเป็นลำตัวเป็นหินเหมือน
อืม
เหมือนถ้ำนาคาน่ะเหมือนเหมือนงูอะลูก
โอ้นี่ใช่ไหมแม่ทางที่ขึ้นไปโอ้
ใช่ นี่ก็เป็นภาพเก่าที่พวกแม่สร้างองค์ย่านี่
อืมก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋ออ๋อสีขาวตรงนู้นอ๋อ
องค์ย่าสีขาวใช่สีขาว ใช่ค่ะอันนี้องค์ย่า
อืม นี่เสียดายจังอ่ะ
นี่ก็องค์ปู่ที่ก่อนที่จะสร้างท่าน
อืม ครับอืมครับ
เนี่ยก่อนจะสร้างองค์ปู่พวกแม่ทำ
อืม
สคริปต์ทำรูปไว้
ครับ
เนี่ยแต่ก่อนก็มีแต่นายทหารเข้ามาเมื่อวานมา
อืม
อืม
ไม่เสียดายจังอะผมเห็นทางอยู่เอ๊ะทำไมทางโดนปิดนะรู้ว่าเคยเขาน่าจะเคยขึ้นทางนี้หรือเปล่าผมคิดว่าเพราะว่าเพราะดูแล้วมันน่าจะใกล้กว่านะแม่เนาะ
ทางเดิมดั้งเดิมเลย ใช่ค่ะใกล้ใกล้มากค่ะ
อืม
เนี่ยแต่ก่อนคนหารถจอดจากนี้ไปถึงถนนยังไม่มีที่จอดเลยเพราะว่าคนเยอะมากแต่ก่อนอ่ะ
เฮ้ย อืม ครับ
เพราะว่าเขาขึ้นฝั่งเนี้ยสองพันคนยังได้ขึ้นเลยบางคนเขาบอกว่า ทางนู้นน่ะ เปิดขึ้นขึ้นนานแล้วแต่ถ้ามาเปิดฝั่งนี้นะคนเก่าๆอยากขึ้นมายิ่งจะเป็นอ่าอีกพล็อตหนึ่งที่คนอยากมา
อืม ใช่ใช่จริงๆผมอยากขึ้นทางนี้นะผมรู้สึกว่ามัน มันดูมีอะไรบางอย่างอะพี่
มีมีสิไม่งั้นไม่งั้นจะเคยสร้างสร้างท่านขึ้นมาแบบนี้เหรอยิ่งผ้าขาวนะยิ่งสวยแล้ว
<laughs> มันมี เนาะ อ๋อแล้วนี่อันนี้คือเป็นเขาเรียกอะไร อ่าใบตองทำขึ้นมาแล้วแม่โอ
ใช่ค่ะใบสีขององค์แม่ย่าใบสีขององค์แม่ย่า
้ โหใหญ่มากโอ้ใหญ่มากเลย โห
อันนี้ใบสี
ใบสีโห
อันนี้พระธุดงค์มาจากเนปาล
อืม
พระธุดงค์มาจากเนปาลแล้วแม่ได้เปิด นี่ไงนี่ใบสีนี่แม่เพิ่งเอาให้แม่กุ้งดูเนี่ยใบสี
โอ
ใบ้สีท่านอันแรกทำไมว่ามีพระอยู่ตรงกลางทีแรกแม่กุ้งแม่น้องมิวสุประสิทธิ์ถามว่าทำไมมีพระอยู่ตรงกลางเอามาได้ยังไง
โอ้ ครับ
ก็อัญเชิญองค์ย่าขึ้นถ้าไม่มีอันถ้าไม่มีพระท่านขึ้นไม่ได้เนี่ย
อืม ครับ
แม่ก็ต้องได้เอาอัญเชิญท่านขึ้นมาสร้างตรงนี้
โอ้
นี่องค์ย่านี่องค์ปู่บายสีใหญ่เหมือนกันอันนี้ก็องค์ปู่เนี่ยบายสีสวยมากแต่ก่อน
ครับ อืม ขนลุก <laughs> ครับ
เนี่ยบายสีท่านอืม
โอ
เนี่ยบาย้สีท่าน
อืม
ที่แม่เก็บเก็บไว้กัน
ครับ โอ้โห
สูงกว่าคนอีกบายสี
ใช่ครับใหญ่มากผมไม่เคยเห็นเลยแม่ <laughs> ผมไม่เคยเห็นจริงๆ
<laughs>
ผมเป็นคนบุรีรัมย์ไงแม่ผมมาครับ
เหรอ
คนบุรีรัมย์
แม่ก็ตระกูลแม่ก็มาจากบุรีรัมย์นะ
อ้าวเหรอครับ
อำเภอคูเมืองหนูอยู่อำเภออะไร
อืม ผมอยู่หนองกี่ครับแม่
น้องกีเหรอ
จะติดจะติดทางโคราชนางรองอะแม่
น้องกีแต่แม่หันตระกูลของแม่หันมาจากอันอำเภอคูเมืองแถวอันสาวไห้บ่โรงงานสาวอีหยังก็สาวเอบ่
อืม แถวสตึก ผมไม่ไม่แน่ใจ
โรงงานสาวเอตูมใหญ่อำเภอตูมใหญ่คูเมืองแม่อยู่ติดนั่น
อืม อืม
แม่ย้ายพอดีแม่พ่อกับแม่กับตา
ครับ
ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็ปีพศแม่เกิดพอดี
อืม แต่ก่อนตรงนี้เป็นหนองคายถูกไหมแม่
ก็ ใช่ค่ะเป็นหนองคาย
อ๋อ
เพราะว่าแม่เกิดพร้อมกันกับตรงเกาะน้ำอ่ะแต่ก่อนพ่อกับแม่
บึงโขงหลงเหรอแม่
ใช่บึงโขงหลงแต่ก่อนพ่อกับแม่ยังไม่มีบึงนะ
อ๋อ อ่า
พ่อกับแม่แน่เนี่ยต้องหาบแม่น่ะข้ามบึงไปเพราะว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอ่ะ
ครับ
ท่านทำเขื่อน
อืม
ถึงได้รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นแอ่งเป็นอะไรอยู่แล้วมันเป็นที่อะไรพ่อแม่แม่ก็หาหาปลาหาอะไรกินอยู่ตรงนั้นอืม
อืม ครับครับอืม
เป็นจังไหนพอ
อืมก็ว้าวมากเลยที่ผมแวะมา เพราะปกติไม่ปกติเออไม่
อืม
เพราะส่วนมากคนก็จะไปนู่นไงแม่
ไม่ใช่ทางเข้าห้องน้ำนะแม่
แต่ผมผมผมรู้สึกเออผมเห็นวัดเลี้ยวเข้ามาดูเพราะผมเห็นใน จี พี เอส ไงมันมีทางเข้ามา
แม่กุ้งแม่ดอกไม้บอกว่าตรงที่แม่กุ้งเซ็นเอกสารน่ะกับคุณสายแก้วอ่ะ
โอ้ย
เพิ่นให้เพิ่นอยากให้เฮ็ดห้องน้ำนำล่ะมั้ง
เทกระเบื้องลงไปปูกระเบื้องลงไป
ลูกเพิ่นก็อยู่รับอันเลย
หึ
อืมสวยมากเลย
ไม่ได้ไงเกิดนะเพิ่นบอกยังไงจะต้องให้เอาจริงๆนะมันบอก
โอ้แต่ก่อนทางก็จะเป็นทางแดงใช่ไหมแม่
เป็นทางแดงนี่แม่เพิ่งลาด
อืม อ๋อลาดยางใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่
ลาดยาง ลาดยางมาตอยไปเมื่อสองเดือนที่แล้วเพราะว่ารายการอาจารย์โอเล่มาช่วยแม่มาช่วยแม่ติ๊กเนี่ย
อ๋อ อืมอืมชอบจัง
ก่อนที่แม่ก่อนที่จะสร้างแต่ก่อนอ่ะ
ครับ
พวกแม่ขึ้นไปแต่ข้างบนท่านก็เลยให้บอกว่าท่านมาบอกแม่ว่าท่านจะขึ้นแล้ว
อืม ครับ
เดี๋ยวให้ลูกรออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่จะพาคนมาสร้างสร้างองค์องค์ปู่องค์ย่าเอง
อืม ครับ
อยู่ดีๆก็มีสายบุญมาเอาบายสีที่หนูเห็นนั่นแหละบายสีมีพระมาแม่ก็งงอ่ะ
อ่าอ่าอ่าครับ มายังไงใช่ไหม
ปกติเออปกติเราไม่ได้มียานของพญานาคแต่อยู่ดีๆเราได้มาสร้างท่านเพราะแม่เนี่ยเป็นสายยานของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามรอยของพ่อแม่ครูบาอาจารย์
<laughs> ครับ ครับ
มาขอศรัทธาขอปฏิบัติธรรมด้วยเฉยๆ
อืม ยอดมากขลังมากเลย
เพิ่งรู้ว่าตัวเองอยู่นี่เจ็ดปีแล้ว เร็วมาก เจ็ดปี แต่ แต่ถ้ำนาคามาดังเมื่อห้าปีที่แล้ว
อืม
ห้าปี
ก็ผมเพิ่งขึ้นถ้ำนาคีไปน่าจะเมื่อวานก่อนนะแม่
อืมนาคีไอ้บ่อชุบตัวใช่ไหม
ครับ ใช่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 
อีกตรงนึงนี่ไงวัดกินนารีที่อาจารย์โอเล่ไปตามอ่ะไปตามดูหัวใจของพญานาค
อืม
หนูต้องไปตรงวัดกินนารี search ดูว่าวัดกินนารี
วัดกินนารีอืมที่น้ำตกกินนารีก็อันเดียวกันไหมแม่
ใช่ อันเดียวกันแต่แต่จะขึ้นศาลตรงนั้นแหละก็ขึ้นไปหน่อยมันจะเป็นเหมือนปลาโลมาอะไรหรือเปล่า
อ๋อแต่แต่ อ๋อ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็นน้ำตกที่เป็นรูปของปลาโลมาหนูต้องไปดูตรงนั้นเพราะว่า
นะครับ อืม
มันไม่สูงเท่าวัดเท่าเท่าเท่าถ้ำนาคี
อ่าอ่าครับอืม
สามารถไปเดินเล่นน้ำตกได้มันจะมีเหมือนเหมือนรูปปลาโลมาหันหน้าเข้าหากันที่ที่อยู่ในที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่ติดกับวัดถ้ำชัยมงคลใช่
อืม อ๋อเหรอครับอ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันเลยอยู่แถวเนี้ยอืมอาจารย์โอเล่ยังไปเลยอาจารย์โอเล่เทแรกอาจารย์โอเล่จะไปจะขึ้นถ้ำนาคาก่อน
อืม ใช่ไหมครับอืม ครับ
มามามาเคสที่สองจะไปถ้ำนาคีแล้วมาต่อที่วัด วัดกินนารีแล้วต่อที่วัดถ้ำชัยมงคลแล้วก็ค่อยไปวัดอ่าที่วัดอาจารย์วัดเจจิทิติสาราม
ครับ
ที่ที่เซกา
อืม
อาจารย์โอเล่จะไปตามรอยแบบนี้แล้วก็บ่อชุบตัวอะไรอย่างเงี้ยที่เกิดจากรายการอาจารย์โอเล่ก็จะมาที่นี่แต่แม่ถามอาจารย์โอเล่อยู่ว่า
ครับครับ อืม
ในที่ของตรงบริเวณเนี้ยมันชุบตัวได้ตรงไหนทุกสายน้ำเลยแม่ติ๊กถึงเราจะอาบก็เป็นการชุบตัวเป็นการล้างเพราะว่ามาจากด้านบนมันเป็นน้ำมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อื ม ใช่เพราะ ผมก็เห็นอยู่มันมีมีน้ำตกไหลไหลผ่านด้วยแม่ใช่ครับอืม
ใช่ค่ะ ห้องน้ำที่ใช้อยู่เนี่ยแม่เอาน้ำมาจากด้านบนนะ
อ๋อเหรอครับอืม
ใช่แม่ไม่ได้ใช้น้ำที่เจาะบาดาลนะบาดาลเฉพาะข้างนอกแต่
อ่าครับ อืม
แต่แม่จะเอาน้ำมาจากด้านบนใครอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำหรือใครใช้น้ำจะเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างบนหมดเลย
ครับ อืมโอ้ดีมากเลย
ใช่ บางคนเขาอยากเขาขึ้นถ้ำนาคาแล้วเขาอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาอยากอะไรวัดเรามีห้องน้ำมีอะไรแต่ฝั่งนู้นไม่มีนะหนูดูนะ
อืม อ้าวเหรอครับ
ไม่มีห้องน้ำให้เยอะขนาดนี้แต่แม่
อ๋อ
แม่กุ้งแม่น้องเมย์สุภสิทธิ์มาช่วย
ครับครับครับ
สร้างอีกสิบห้องข้างล่างแล้วด้านบนนี้ก็มีเก่าแก่อยู่แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็ มีอยู่ห้องน้ำเกือบยี่สิบกว่าห้อง
อืม
รองรับได้ จนเขาจนมองมองดูว่าเขาอยากมาเปิดฝั่งนี้อีกแล้วลานจอดรถก็เยอะ
มหาศาลนะ <laughs> อ๋อใช่
แล้วมันเป็นของวัดหมดเลย
อันนี้เขตวัด
เขตวัด
ประมาณไหนอะแม่
เขตวัดอยู่ประมาณเกือบร้อยไร่แต่เราดูแลอยู่ตอนนี้ประมาณเกือบเอ่อสามสิบไร่ยี่สิบแปดไร่ค่ะดูแลอยู่มันเป็น
อ๋อ อืมดูแลอยู่
มันเป็นอุทยานอุทยานจากตรงที่เขาปิดจนไปถึงเอ่อจนไปถึงด่านตรงนั้นมันจะเป็นที่อุทยานแล้วต่อไปลงไปถึง ถึงไอ้กุฏิหลวงปู่ด้านล่างเลยมันจะเป็นที่ของป่าไม้แล้วต่อลงไปอีกมันเป็นที่สปก
ครับครับ อืม
เพราะวัดถ้ำชัยมงคลจะคาบจะคาบอ่าอยู่สามหน่วยงานคืออุทยานป่าไม้แล้วก็สปก
อุทยานป่าไม้อ๋อ
ลูกลูกมาสายเกินแล้วก็เลยบอกเขา
อืมชอบมากเลยอะ <laughs>
เนี่ยน้ำตกนี่สวยหนูไปถ่ายตรงนั้นอ่ะหนูจะมองเห็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากถ้ำปูวัง
โอ้
จากถ้ำนาคาเดี๋ยวน้ำตกก็จะมาเดี๋ยวฝนตกเนี่ยแป๊บเดียวน้ำตกก็จะมา
อืม เสียดายจังเนาะอยากเดินขึ้นอยากผมอยากเห็นทางนี้ไงแม่แต่แต่นั้นผมก็ไม่เคยเห็นนะผมยังไม่เคย
เออ แต่เดี๋ยวนี้มันหกหกเด้อลูก
อืม
เขาเขาบ่ให้ขึ้นมาตั้งแต่พรรษาปีเอ่อตั้งแต่ปีที่แล้วแต่แต่ทางมันตอนเนี้ยเริ่มแบบมันลื่น
ครับครับ มันมันก็ ใช่อ๋อใช่ใช่แม่
ย่างไปไสก็บ่ได้มื่นแรง
ฝนมันตกแล้วนะแม่เนาะ
แม่นเนี่ยที่ว่าได้ปูกระเบื้องญ้อนหยังอันมื่นเมื่อวานนี่ก็พาอัน
ครับมันมืน ก็เมื่อวานเนาะผมก็รถล้มอยู่ไอ้น้ำตกตาดขามนะ
บ่น่ะ
มันมืนไหมแม่เลี้ยวรถปุ๊บล้มเลย
เออ มันเป็นตะไคร่น้ำลูก
แมนครับเพิ่นบ่ได้ขาดออกนะมันมันมืนแฮง
ใช่ นี่ก็นายทหารล้มตรงองค์ปู่แล้วมันมื่นแม่ก็เลยได้เอาหญ้านี่ไปวางให้ย่างตามมันมื่นแรง
อ๋อ อ๋อครับครับแมนแมนครับ
อืม
เพราะว่ามันชื้นนะแม่นะพูดถึงว่าแต่ผมชอบนะเพราะมันมันสวยงามอ่ะมันธรรมชาติมากๆเลย
จ้ะจ้ะ ธรรมชาติแม่นบ่อืม
อย่างหินเนี่ยก็ไม้ก็ขึ้นแบบสวยมาก
แม่น ได้ภาพเก็บคักแล้วบ่
มัน คักอยู่แม่ได้ได้เยอะครับ
<laughs> ย่างอ้อมเศียรปู่บ่ล่ะ
โอ้อ้อมสามรอบแล้วแม่ <laughs> ครับ
แน่นั่นแหละหม้องนั้นแหละที่เพิ่นให้สร้างที่เพิ่นสร้างอันปู่ใหญ่จั่งซี้
ครับ โอ้แต่แต่แต่งามไปเลยอะ
ปู่ใหญ่ปู่เทพโลกอุดร
ครับ อืม
แล้วก็องค์ท่าน
ครับ
ให้สร้างมาเพิ่นก็สิเอารูปให้เบิ่งว่าเออสร้างแบบใดเพิ่นก็สิเอารูป
ครับครับอืม
เอ้าเป็นหยังแม่คือต้องได้มาเว้าเรื่องราวให้ลูกฟัง
<laughs> ผมก็กันผมก็ผมก็มาแบบหลงๆได้แม่
บ่
ครับเพราะที่แรกอะผมสิมาเที่ยง
อืม
แต่บังเอิญไปไปหาอ้ายเราอยู่บ้านบ้านโพไซผมก็ไปซอยเราอยู่โรงเรียนนะครับไปซอย
อืม
ซอยเราไอ้เฮ็ดเราสิเฮ็ดงานวันสุนทรภู่นะครับ
นี่รูปปู่ก่อนขึ้นทำไมถามว่าปู่ดำสีมาจากไหน
อืม
เนี่ยเศียรเพิ่นถ้าหนูถ่ายไปคักๆหนูสิรู้ว่าสีปู่มาจากนี่
อืม
เพราะว่าแม่ถ่ายติด
อ๋อ
แม่ถ่ายติดสองภาพสามภาพเนี่ยสีของท่าน
อ๋อ อ๋อ
ถ่ายได้จากทางขึ้นตรงตรงหางท่านที่สร้างมาเหมือนกันเนี่ยนี่ลงมา
เออ ครับ อุ้ย เออแปลก
สองรูปมารูปที่สามเห็นตะขาบกว่าเก่าอีก
เออ
นี่
เออแม่นแม่
นี่บันได
อืมเออเนาะ
น่ะ เนี่ยเศียรเพิ่นเลยสีเศียรเพิ่นบอกช่างให้เฮ็ดมื้อแรกช่างบอกแม่ติ๊กสิได้บ่ล่ะมันสิบ่คือสีสีบักเหมาสีบักเหย้าไปทางอื่นบ่ว่าซั้นเออเจ้าขึ้นธูปขึ้นขันห้าขันแปดเดี๋ยวเพิ่นก็ให้ท่าน
<laughs> ครับ ครับอืม
แต่แต่เดี๋ยวนี้แม่กำลังสิเฮ็ดสีปู่ปู่ภุชงค์หรือปู่พญาปู่อั่นปู่ขาวอยู่ใต้ต้นไทร
อืมใต้ต้นอ๋อ
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่บอกให้ช่างคนที่สร้างองค์ปู่พญานาคนี่แหละมาเมื่อเช้านี้ถามแล้วว่าเจ้าว่างสิมาเฮ็ดให้ข้อยได้บ่เพิ่นเลยว่าครับครับครับเดี๋ยวผมเข้ามาครับอ้าวคือว่าถ่ายรูปไว้อยู่เนี่ยแม่สิให้เพิ่นเฮ็ดสีปู่ฤาษีใหม่เพราะว่าเขาเจ้าทาสีบ่แม่นแล้ว
อืม นะครับ อ๋อ ครับครับ
แม่เพิ่งไปเอาผ้าขาวเพิ่นออก
อ่าเห็นอยู่ครับ
ได้ห่มผ้าใหม่บัดตานี้เพิ่งรู้ว่าเพิ่นเป็นสีแบบนี้มันก็บ่งามคักแท้ให้ผู้ข้าอั่นได้ขายที่ผู้ข้าสิเฮ็ดให้บังเอิญเขาสิเอาเงินมามัดจำแม่มื้ออื่นแม่ก็เลยว่าตัดสินใจเลยช่างเสร็จเมื่อไหร่มาเลยช่างนัดคนที่สร้างปู่พญานาคจะมาสร้างปู่
อืม อืม ครับ อืม
ฤาษีให้แม่ อืม
เฮ้ยผมโชคดีได้เจอแม่เนี่ย <laughs> จังหวะมันฝนสีตกด้วยแม่นะพอดีเนาะ
<laughs> อืม
อืม
เอากาแฟไหมก่อนไป
ไม่ไม่เป็นไม่เป็นไรแม่ครับ
บอกอืม
ผมกินแล้วผมไม่ง่วงผมกินแล้วผมง่วงนอนแม่
บอก <laughs> นึกว่าแต่สิบ่สิตาสั้นบ่แม่นตอนนี้
กิน <laughs> บอครับแต่กี้กินมันมันตาแข็งอยู่แม่กินไปดูๆแล้วมันก็มันก็เศร้านี่นะมันกินมันก็ผมก็เลยเออหลังๆผมผมไปกิน
แม่น อืม ขับรถมาคนเดียวเนี่ยเหรอ
ขับขับมอไซค์มาแม่จริงๆผมขับมอไซค์มาแต่บุรีรัมย์นั่นแหละครับ
อืม บ่แต่พักไปเรื่อย
มามาขับมาทีเดียวเลยแม่มาอยู่บ้านแพงครับบ้านแพงนครพนมนะครับเพราะว่ามี
อืม มีญาติพี่น้องอยู่นี่บ่
อ่าเราผมมีอ้ายเล่าได้ได้เมียคนนางรอง ครับ
อืม
แล้วผมเป็นหมูน้ำ เขาเรียกอะไรน้องไส้ น้องไส้เมียเพิ่นนะครับ
ค่ะ
ครับก็ได้รู้จักกันก็เลยไม่ได้รู้จัก พี่เขยครับของหมูนะครับ
อื ม
ก็เลยได้มาสนิทกันก็เลยเราก็เลยพามา
เพราะว่าเขตนี่มันมีหม่องเที่ยวหลายกว่าหม่องทุกหม่อง
โอ้อีหลีแม่นแม่
แต่ในบึงกาฬแท้ๆยังไม่มีเท่าตรงนี้เลย
จริงครับใช่
อยู่เนี่ยติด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 กันไปเลยเพราะว่ามันเป็นดินแดนอ่ะฝนเขาลูก มันเป็นดินแดนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่หลวงปู่วังค้นพบปีสองสี่แปดแปด
<laughs> ครับ ครับ
ปีพศสองสี่แปดแปดหลวงปู่วังจะเป็นคนเอ่อตั้งค้นพบถ้ำชัยมงคลที่อยู่ถ้ำนาคาแล้วท่านจะสร้างไว้อีกที่หนึ่งถ้าหนูไปบ้านแพงหนูจะเห็นฝั่งซ้ายมือวัดหลวงปู่บุญอุ้มแล้วหนูจะเขียนเห็นคำว่าวัดถ้ำชัยมงคลคือวัดเดียวกันกับที่นี่
อืม อ้าวเหรอครับอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไปเดี๋ยว
ใช่หลวงปู่วังเป็นคนค้นพบ
อ๋อ
แต่บางคนน้อยคนที่จะรู้หนูจะไปถามไก่ยังไงก็บ่ฮู้ดอก
ต้อง อืม
เพราะว่าอันนี้คนเก่าแก่ตั้งแต่รุ่นหลวงปู่วังอ่ะแม่ได้มาค้ำต่อแล้วก็ท่านเป็นเด็กตอนสมัยหลวงปู่วังแล้วท่านมาแก่ในช่วงนี้แม่ก็เลยได้เหมือนกับเป็นคนเชื่อมต่อเป็นคนดูแลอ่าวัดครูบาอาจารย์ต่อ
ครับ ครับ อื
แต่แต่คนที่เป็นคนค้ำสมัยก่อนอ่ะที่ตายไปหมดแล้วเหลือไม่กี่คนลูกหลานเขาก็ไปทำอย่างอื่นไปมีแม่คนเดียวที่กลับมามามาดูแลสถานที่ให้ท่าน
ม อ๋อ ครับ เพราะเพราะว่าอย่างอย่างอย่างพี่พี่ผมที่แกอยู่นครพนมเนาะอยู่บ้านแพงอะครับแกก็บอกว่าอย่างที่เราเคยไปคำชะโนดนะแม่แกบอกว่าแกบอกว่าจริงๆอะต้นทางจริงๆอะทางนี้มากกว่าแกบอกแต่ว่าแต่ทางนี้มันไม่ดังนะแม่แต่ก่อนนะครับบ่ไม่มีคนหูจักได้แม่แม่นป่ะครับ
อืม ค่ะ แมน พระธุดงค์พระฝ่ายกรรมฐาน
ครับ
จะไม่ จะไม่ไปออกสื่อจะไม่เล่าเรื่องพวกนี้แต่จริงๆแล้วไปดูรายการอาจารย์ยอดเลยหลวงปู่วัง
ครับ ครับ
มีพญานาคที่ดอยดูแลหลวงปู่คำพันธ์ที่อยู่อำเภอปราปากก็มีพญานาคขึ้นมาสร้าง
อืมครับ ครับ
เจดีย์สร้างสถานช่วย
ครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกท่านได้มียานที่ไปนั่งสมาธิอยู่ภูเขาควายอยู่ภูลังกานี่
ครับ
จะเล่าถึงเรื่องพญานาคตลอดเลย
อืม
แล้วแล้วภูลังกานี่จะมีงูดำงูขาวแต่ไม่มีใคร ได้สร้างองค์งูดำงูขาว แต่มีในยุคของเราที่แม่สร้างพญานาคในยุคกึ่งพุทธกาล
อืม ครับ ครับครับ
หนูมาแม่แม่สร้างมาได้มาจากไสรูปพระพุทธเจ้าที่มีปอง
อ๋อครับครับครับ
หนูดูเลยตรงนั้นแต่บางคนถามว่าทำไมแม่ติ๊กสร้างสร้างนาคปกให้ปางไสยญาติปางพระนอน
ครับ ครับ
ทำไมไม่สร้างปางขัดสมาธิ
อ่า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 เออแมนครับมา
ก็เพราะท่านบอกว่าตรงนี้จะต้องเป็นเมืองศรีวิไลเป็นปางไสยญาติที่
ครับ
ที่ท่านตรัสรู้แล้วเกิดมาใหม่แล้วก็ ทุกคนจะมีความสุขเพราะว่าดินแดนของท่านที่อยากจะมาปลดปล่อย
อืม
แล้วก็พระนอนนี่สิอยู่นี่มาตั้งแต่ก่อนหน้าที่ถ้ำนาคาอีกตั้งแต่รุ่นแรก
ครับ อ๋อแต่โดนเลยได้ไหมแล้ว
แต่โดนเลยตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์ที่สามพุ่นน่ะ
เก่าเก่าเก่าเลย อ๋อ
ลองคิดดูว่าโดนส่ำใดเราอยู่ดีๆมาถ้ำนาคามาเกิดแต่จริงๆพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นี่เกิดอยู่ตรงนี้หนูก็เห็นนะโมพุทธายะที่ตั้งอยู่ก้อนหินมาตั้งแต่พร้อมกับพระนอน
อืม อ๋ออ้าว แมนแมนแมน อ๋อ
ตั้งแต่พร้อมกับพระอ่าพระขาวอยู่ด้านบน
ครับครับ
อืม
อ๋อองค์พระขาวเทื่องนี้ก็คือจากวัดนี้ดีแม่
แม่นค่ะ
อ้าวที่ครับผมก็แนมอยู่ผมก็แนมอยู่ว่า
เขานี่สร้างเบิด เนี่ยขึ้น
ทางขึ้นอยู่ทางไหนเนาะผมก็แนมอยู่เห็นแต่ไกล
พ่อแม่บอกว่าถ้ามัน
โอ้ผมเห็นแต่ไกลหมดเลยแม่
นั่นแหละเขายังไม่เปิดให้แต่ทางมันก็จะบอกบอกให้ขึ้นไปมันเมิน
อ๋อ แต่ผมก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะทำไมบอกว่าถ้ำนาคาผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะทำมันคือมีพระอยู่เทิงนั่นนะเทิงองค์ขาวๆแนมเห็นแต่ไกลพุ่นนะ
ค่ะ แม่
แม่แล้วแล้วกลางเทิงนี่มันมันมีมีถ้ำป่ะครับ
ถ้ำชัยมงคลกับตรงปู่วังที่เขาเอาพระหลายๆนั่งเรียงกันนี่
อ๋อ
ก็นั่นแหละถ้ำชัยมงคลแต่ถ้ำด้านล่างมันก็เดินลงไปตรงเนี้ยมันจะเป็นน้ำตกอะเดิน
อ๋อ อืม
ตรงนี้ก็เป็นถ้ำเหมือนกันอันนี้ถ้ำพญานาค ถ้ำที่เพิ่นอยู่เอง
อืม ครับครับครับอืม
เพิ่นลงมาแล้วถ้ำของเพิ่นอยู่ แต่ส่วนน้อยที่คนจะลงไปส่วนมากเขาจะลงไปตอนที่เขาฝันเห็นเขาถึงจะไป
อืม อืม
อืม
โอ้ดีใจดีใจผมเลยมา
<laughs> ว่างๆก็มาเขามามาเล่นอยากว่าว่าอยากมานอนเล่นยามคืนหรือยังก็ลูกก็เขามามากางเต็นท์กางหยังเทิงศาลาก็มา
บ่ ครับ ครับ อื ม
จ้ะ
สีอ่อนเนาะแม่เนาะ อืม
นี่ก็ถูกจักหน่อยกับผู้รันนั่นล่ะลูก
อืม
ก้อนหินตกลงมาเขาหอตู้รัน
อ
เห็นบ่ล่ะนี่นี่ต้นไม้อิหยังคะนี่บางอาทิตย์ที่แล้วบ่มันรัน
ืม อืม
อืม
เออผมบ่ฮู้จักเลยเดี๋ยวผมต้องไปเบิ่งพุ่นล่ะ ทางบ้านแพงพุ่นล่ะ
จ้ะ
วัดชื่อเดียวกันเนาะแม่เนาะ
ใช่วัดถ้ำชัยมงคล
อืม วัดถ้ำชัยมงคล
วัดชัยมงคล
อ๋อวัดชัยมงคล
แต่ที่เนี่ยเป็นถ้ำเพราะว่าหลวงปู่เป็นคนค้นพบถ้ำเพราะว่าประวัติอีหยังเพิ่นบอกอยู่แล้วในเรื่องราวของงาน
อ๋อที่นี่ไปทำ อืม ครับ อืมเดี๋ยวผมไปลองฟังเบิ่ง
ใช่ไม่งั้นก็ไปดูรายการของอาจารย์ยอดของวัดถ้ำชัยมงคลหรือว่าปู่วัง
ครับ ครับอืม
เพิ่นสิเล่าในรายการของอาจารย์ยอดอยู่
โอ้ยขอบคุณครับคุณแม่เฮ้ยได้ความรู้หลายเลย
จ้ะโอเคค่ะลูกสาธุ เอาน้ำไปกิน
ไม่เป็นไรแม่ขอบคุณครับ
น้ำเย็นอยู่ในเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูหยิบไปด้วยไปใส่รถเอาเอาไป
โอ้ยขอบขอบคุณครับ
เอาลูกหยิบเอา
เอาเอาขวดหน่อยก็ได้แม่ครับ
จ้าจ้าหยิบเอาลูกหยิบเอาจ้า
ครับขอบคุณครับ กินบางพีละ <laughs> ครับ
กินเลยกินเลย
อ๋อ
นะจ้า
แม่ยืมตัวจักบาทก่อนสองพันห้าหรือเท่าไหร่
ในไลน์
บอกยืม
พัน
พันห้าบอก
พันห้าร้อยสามสิบบาท
พันห้าร้อยสามสิบ
ในสองพันห้าร้อยสามสิบ
โอ้ บอก คุณแม่หน่อยจะกลับบ้านเลยเด้อให้นะสองพันบาท
ให้เราสองพัน
เออ
เอาแล้วก็เปลี่ยน
ให้สองพัน เที่ยวเดี๋ยวมาตองหนึ่ง
บอก
ตั้งระเบิดตั้งระเบิด ปูน
ของไอ้หน่อยได้บอก
ไอ้น้อยจะส่ง
โอ้อัน